สีสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอาติเลกเตโส ไสยตุภาวังไสยมังคลังตะโตโลมังสุขังพลัง อาวาหาวิวาโหสยมหามงคลวันนี้เป็นวันดี เป็นวันแหมสามคำเดือนสิบสองปีพุทธสังกาศล่วงมาแล้วสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อนี้เป็นปีมาเสียงเป็นมือว่างใส ปลายวัดสาลาดูการเข้าสู่ต้นเหมันตาลาดูวันนี้เป็นวันดี เป็นวันดีที่อมุตตะโศกตกหน่วยนี้แม่นตกไม่จันคันหน่วยนี้แม่นคันไม่แก้ว ปุณณตกแต่งแล้วจึงได้แต่งผ้าควันอยู่ซ้อนล้อนใส่ลายมีทั้งไฟผู้แขน แหวนใส่ก้อยปัดหน่อยสอยสังวานมงคลการนั้นประเสริฐบุญแก้วเกิด นำพาวาสนาทรงให้รู้ลาบได้สมดังปรารถนา โปพิปุญญาตาสันนิวาสธรรมโมภาสแผ่ความดีปาลมีอยู่ทรงเป็นยอดปองความเพียรใจเสถียรมาพบพ่อนางน้อยนอ การลายานีงามโสภีสีสัตว์ซองเนื้อเกียงของคมคำ มวยผมดำสีสง่าได้เจ้าสาวมีน้ำว่า นางสายใจสีสมบูรณ์นิดาบุญนำพาทรงโย ได้พบคู่ที่สมใจงามสดใสเปิดแผ้วได้เจ้าบ่าวมีนามว่าท้าวกิตติศักดิ์ไสยจักร เป็นคู่แก้วและผัวขวัญจบกระบวนทวนที่พวกน้องพี่ปีดาบุญนำพาวาสนาทรงให้บ่มีว่าปู่และปัญญา ได้พัญญาอันงามพองใส่อ่องตองจัญญาบุญนำพาอานันเนกได้พิเศษเป็นมงคลนับเป็นบุญยิ่งแล้วหาพรแก้วจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จดังคำมาคำปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนั้นแด่ก็ข้าแทน มาบัดนี้ทุกไฟ มีแต่ความปิติสีวิเศษปาลบเหตุอันเป็นมหามงคล มงคลการมงคลงานการสมรสบริกลดป่าเพณีจึงได้มีการกระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมงคลนี้อันประเสริฐบุญแก้วเกิดสมภารจึงได้พากันคนคอยหา สาพระอาหารเลือดไหลลา กหาได้มากปะมวนมา มีทุกสิ่งอันทั้งผู้พันและมากจีบฝ่าวางหีบเดาดามาละหอมห่วงเฮาเหล่ากองแก้วใส่ใบเสียมีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอดมีทั้งกาโกลาไก่ต่อผู้ออกแต่งใส่ตอกสวยรวยงามห้วยห้วยเลิศแล้วภาคควันแก้วยกย่อมาดาดีแล้ว ให้ผู้ข้านี่นั้นมานั่งอาจเส้นควานว่ามา พา ลัน ยาสา เสินเอาควันสองลา ให้มาสามาก่อนจังว่าขอ เสินเย เสินเอาควันทอนเท้าและนั่งเจ้าให้ด่วนมา นา ว่า มา เย่ ขวานเอ้ยเอิ้นขวัญเด้อว่ามาเย่ขวัญเอ้ย เสือเนาขวัญจำเจ้าลาอ่อนตีนแดงเสือเนาขวัญนางแพงให้ดวนมายาซาเสือเนาขวัญขันนา ทั้งขวัญตาว่าคิ้วกอง ว่ามาเยขวัญเอ้ยขวัญเจ้าพัดกาละแมนนอภาคบ้านขนันแล้วไอ้เต้ามา นะว่า มา เย ขวัญเอ้ยสามสิบสองขวัญก็ให้มาม้วนเต้าเก้าสิบขวัญก็ให้มาโยเสือมาโยเนื้อในคิงทั้งขวัญแข็งก็ให้มาโยแข็งลีลาทั้งขวัญขาก็ให้มาโยขาลีลา ขวัญเจ้าเที่ยวกลางคืนอยู่น้ำน้ำเหนือเหนือก็ว่าให้มาสามือนี้ละวันนี้เมื่อนี้นั่นเป็นมือสันวันนี้นั่นเป็นมือหวังเฮาผู้เฒ่าเกิดเป็นสาวก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ค่อยขาสิได้ของเฮือนก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้เขาเต็มแสงล้นคือก็ว่าแม่นมือนี้วันนี้ นอนหลับเจ้าสิได้เงินมือนอนตื่นเจ้าสิได้เงินแสนแบนมือมาสิได้แก้วมานี่สอดทอดหายบ่มาพานมานหายบ่มาบังเบียดฟุ้งเสนียดจังให้ให้ห่างหายต่อเจ้า วันนี้นั่นเป็นมือแขนเท้าไก่แขนนางให้สุขสำบายบางพำพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมอยู่สมเสยขั้นว่าเจ้าเป็นเคยให้มีใจแพ้กว้างเจ้าอย่าได้อวดอ้างสรรพสิ่งสันใด ให้มีใจเลื่อมใสต่อเมียแก่นไทยเจ้าเป็นลูกสะใภ้ให้เจ้าหักแม่ผัวอย่าได้เบานัวนัวควันผัวซึ่งสู้นักปราชญ์ผู้นละมันฟังธรรมถึงเดือนดำเจ้าอย่าได้เที่ยวเล่นยามคำเฮือนหลังต่ำนั่นละแม่นเฮือนอาสายขาสูงหลังใหญ่กระทอดใส่ปานล้มหลังกลมนั่นละแม่นเฮือนพอเกยซ่านต่อหลังสูงนั่นละแม่นเฮือนลุงและเฮือนป่า ลาคำเอ้ยขั้นว่าได้กินซีนให้เจ้าทรงเฮือนอาเด้อคำเด้อขั้นว่าได้กินปลาให้เจ้าทรงเฮือนยาเพิ่นสาเจ้านั้นบนกว้างสู่ภัยให้เจ้ามีลูกสาวลูกสายความอุทธรให้ได้ฟังคำสอนตายายพ่อและแม่ได้เป็นผู้ประเสริฐแต่ใจกว้างนั้นวงศาตาเบื้องซ้ายอย่าได้แลหาซ้ายตาเบื้องขวาอย่าได้ลำหาสู่ถึงยามเลี้ยงให้เจ้าแต่งผ้าเขาหอดยามเศร้าให้เจ้าแต่งผ้าง่ายอย่าสินอนหลับไหลตื่นใส่ผิดอีดให้เจ้ากีบหมากไว้ประสงค์ใส่ดอกผ้าง่าย ขั้นเจ้ามีผัวแล้วให้เจ้าทิมใจเก่าเด้อคำเด้อเราให้น้อยนั่นให้เจ้าใหญ่ไพ เราให้ใหญ่ให้เจ้านั้นใหญ่คนเมื่อมงคนของเจ้าแล้วนางแก้ว ให้อยู่ดี ว่ามาแย่ หวานเอ ว่ามาแย่ขวัญเอ้ยทั้งขวัญผัวก็ให้มาสมเมียอยู่นี่นำหอดยามคำให้เจ้าเข้าบ่อนนอนหัวเฮียงหมอนให้มีใจหักห้อยได้ตั้งหน้าต่อเมียตนอย่าได้ขาดว่าแล้วก็จึงไม่เอาฝ่ายมงคนดีมงคนงามนี่ดูอาจผูกแขนลาดควันลานจังว่าสาธุเดือผูกเบื้องซ้ายขวัญเจ้านี่ให้มาผูกเบื้องขวาขวัญเจ้านี่ให้อยู่มาทุกเมื่อมาทุกตนมาทุกคืนทุกวันนั้นแด่ก็ขาดแท้ นเมื่อนี้นั้นให้เจ้าทั้งหลายมีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันให้เจ้ามันยิ่งกว่างามเขากวางมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าข้างโมดหอกเทือนมันให้เจ้ามันปานเคลื่อนสร้างโหงมันให้เจ้ามันปานปงสร้างล้อมันให้เจ้ามันปานก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินลาดสูงเพียงอาจดันแบนเข้าสุมินใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้าอย่าได้หักใหญ่เพียงหลักขวัญเจ้าอย่าได้ก้นอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่าอย่าได้เท่าเก่าเสียสีคือว่าเท่ากิตติศักดิ์นางใส่ใจที่ได้แต่งการแต่งงานในเมื่อนี้มีอายุวันนาสุขาพลานันเดก็ข้า เทนสาธุ